สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำนะคะ หลังจากที่สามารถทะลุผ่านแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ แนวโน้มคาดว่าจะปรับขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อไป ซึ่งถ้าผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านต่อไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ โดยทองคำยังมีปัจจัยหนุนจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กระทบต่อเศรษฐกิจและมาตรการผ่อนคลายทางการคลัง และการเงินทั่วโลกนะคะ ขณะที่มีแนวรับทองคำจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ เป็นแนวรับถัดไป ราคาทองคำก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้น ระยะสั้นระวังเทขายทำกำไร อันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์ทองคำจาก ฮั่วเซ่งเฮงนะคะ วิเคราะห์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม นะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นราคาทองก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาทั้งหมด หก ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ หก เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหก บาท แปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่ หก เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่ง ราคาเปิดตลาดของรอบเช้านะคะ แล้วก็จะมาสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ